สวัสดีครับคุณผู้ชม วัน นี้เรามาอยู่ในด่านที่อยู่อาศัยของตระกูลยามาโอกะ
Got to be a way out.
2v8 เหมือนเดิมนะครับ ผมรู้สึกว่าโหมดเนี้ยมันสนุกดี ไปหาเครื่องก่อน เพื่อนนี่เองโอ้วิ่งวิ่งไวจัด Let's go หาได้ติดไม้ติดมือก่อนนะฮะ ไปเลยปั่นเลยเพื่อน โอ้โหบักเลื่อยยนต์อีกแล้ว เหนื่อยจริงๆ ระวังหลังแตกนะครับ บักเลื่อยยนต์เนี่ย อยู่ดีๆมันแว้นมาหาเรา ตุบเลยอ่ะ โอ้แล้วยิ่งคนที่แบบเลี้ยวเก่งๆนะ ผมบอกเลยว่า จุกยาก เสร็จแล้วเครื่องหนึ่งนะฮะ สายแว้นสายแว้นนะ เจอสายแว้น กด skill check ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ อัลเบิร์ตเวสเกอร์อีกแล้ว เปิดไปแผลหนึ่งก่อน มิสเตอร์อัลเบิร์ตเวสเกอร์ โอ้โหไม่รอดแน่นอนเอ้ย ไม่ปั๊บอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ไม่ทัน
Is that the best you've got?
ยกเลยลูกเพ่ <laughs> มากันทั้งสองตัวเนาะสามัคคีมากโอ้โหวิ่งกันอยู่ทั่วแมปเลย โอเค5เครื่องนะครับลุยกันต่อ สนุกสนานกันไป นี่ทางออกเราอยู่ตรงนี้ มาเร็วมาช่วยกันหน่อย ฮิวให้ด้วย ไม่ฮิวเหรอ อ๋อช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนฮิวทีเดียวเนาะ ลุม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 มามามา ฮิวผมหน่อยฮิวผมหน่อย แจ๋วเลย thank you thank you มาไหม อ่ะเครื่องขอบแมป แกะเล่นๆครับ แกะนานจัง ล้มไปอีกหนึ่ง อ่ะปั่นกันดีกว่า เอ๊ะข้างในเขามีปั่นกันไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หายไปละโอเค วงแตกไหม วงน่าจะแตก ไปแล้วไปแล้วครับ วงแตก นู่นไปทางเพื่อนเลยดีกว่า ช่วยเพื่อนนะมีใครดึงยัง เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเข้าเฟส2ด่วนเลยด่วนเลย ดึงแล้วโอเค อยู่ไม่เป็นที่เลยผม เขาตามเรามาว่ะ วิ่งฉีกก่อนวิ่งฉีก จูกยากอยู่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เองเนี่ย อยู่ใกล้มากเลย มีเครื่องอยู่ตรงนี้นะ เอาสิปั่นตรงนี้ไปเลย มีใครมาไหม ไปครับช่วยเพื่อน อ้าวไม่ทันแล้ว หายไปหนึ่ง เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนเจ็บ ทืบเครื่องไหม โอ้ยอยู่ตรงนี้เลยปักเลื่อยยนต์นะปักเลื่อยยนต์3เครื่อง ไปยังไปยัง อยู่แถวเนี้ยเฮ้ยผมว่าอยู่แถวนี้ไม่ปลอดภัยเว้ย ไปดีกว่า โอ้โหอยู่กัน2ตัวเลย ไปไปไปฮิวให้เพื่อนดีกว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อน พอดีเลย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ฮิวฮิวฮิวสองคนช่วยกันฮิวครับ ไปไปไป ผัดกันผัดกันเฮ้ยแต่มาแล้วว่ะ มาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้ว เปิดแผลไปหนึ่ง อ่ะออกไปก่อนออกไปก่อน โอ้โห2ตัวเลย เฮ้ย พี่แวนพี่แวนพี่แวน ทำไมเขาไม่สตาร์ทเลื่อยยนต์นะ จะถึงแล้วจะถึงเราละ วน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  แน่มีดักมีดักมีดักหลังนะครับมีดักหลัง เอาไงครับเอาไง ผมวิ่งฉีกนะ ทำไมไรผมวิ่งฉีก เฮ้ย งานเข้า เอ้ยไม่โดนเอ้ยเวสเกอร์ เฮ้ยผมว่า เฮ้ย เกือบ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  เอ้ยโดนจนได้เลย แต่เราก็ดึงเวลาเขาได้พอสมควรนะฮะ เหลือ2เครื่องอ่ะ เอ้ยถือว่าทีมนี้ก็เล่นแจ๋วอยู่นะ ทำได้ดีทำได้ดี อ่ะฮิวหน่อยฮิวหน่อย เขาไปไหนเขาเดินคู่กันนะ ผมสังเกตเนี่ย ทีนี้เราจะไปปั่นที่ไหนกันดี ขอบแมปดีไหม เออ ไป ขอบคุณมากครับเพื่อน นี่ถ้าผมโดนอีกทีนี่คือเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ โอ้ยล้มกันระเนระนาด มีเครื่องนึงจะเสร็จละ ไปครับช่วยเพื่อน สวยเครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายปั่นที่ไหนกัน ขอบแมปนี่เงียบกริบเลยอะ มาแล้วเพื่อน มาฮิวให้ มาแล้ว เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นเวสเกอร์ เวสเกอร์ เรียบร้อย ไอ้ killer นี่เขาทีมเวิร์กดีนะ ชื่นชมชื่นชมโอเคแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ